ตัวบ่
สวัสดีค่ะ อันสวนทุเรียนภูเขาไฟอยู่ บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลเสื่องข้าว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ได้จักปีแล้วพ่อใหญ่
หืม
ได้จักปีแล้วบักทุเรียนนี่
ทุเรียน8 ปี
อุ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้องหน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะหน่วยนี่สิประมาณจักโลนี่
บ่7กับ8พุ่นเนี่ยเพิ่นซ้ำเนี่ย
พูนน่ะ อันโลละ150คูณเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลายๆพุ่นนี่นี่เจ้าของสวนเป็นพ่อเจ้าของสวนหรอกว่า
อืม อืมพอเจ้าของสวนบอกเขา <laughs> อย่าว่าเจ้าของขาย
<laughs> พ่อเจ้าของสวนเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่
เออ อ่า
โอ้ยต้นนี้พี่น้องเอ้ยจักหน่วยเหรอพ่อใหญ่นี่ต้นนี่
46
46หน่วยพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วย5 บาทนี่
อืม
พูดน่ะพูดน่ะ
อืม
อันดูแลรักษายากบ่พ่อใหญ่
ยากเติบอยู่เติบนึงอยู่
บ่
อืม
พูดน่ะ ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนก็บ่ได้อยู่เพราะแมงมารีแมงมารีมากแห้งกัดขวนมัน
โอ้บ่
เออแมงมารีกัดขวนมากหลาย
โอ
กัดข้วนหมากมันนี่ บ้านมันก็เฮ็ดให้โลนจังซี่นะ
โอ
อืม้
สาเหตุบักทุเรียนโลนนี่คือแมงมะลิกัดขวนติ
กัดขวน
อันในบ้านเฮานี่ในสวนเฮานี่นี่อีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อต้นนี้จักหน่วยนี่พ่อใหญ่
เออเออ 20
ต้นนี้20หน่วยปาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบักทุเรียนต้นละหมื่น พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพูนนะ พูน ไผว่าดิน ศรีสะเกษบ่ดีพี่น้องเอ้ย ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษคักๆได้นี่เบิ่งเด้อ
ไผเราเมื่อบอกเขาเนี่ยไผเราเมื่อคนจนนะ
เอ้ยไผละว่าเมืองคนจนพ่อใหญ่ละว่า <laughs> เอ้ยเบิ่งพูนพูนพูน พอ บ่แม่นธรรมดาเด้จ้า
ต้นนี้ก็อยู่40
ต้นนี้40อีก
อืม
ใส่ระบบน้ำจังไดพอ
ที่มันเกิดนี่เลย
สปริงเกอร์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
เบิ่งระบบน้ำเราพุ่น ใส่น้ำอีหยังน้ำใต้ดิน
ปั๊บ ใต้ดินใต้ดิน
โอ้ใส่น้ำใต้ดินใส่สปริงเกอร์2หัว
อืม
ขนาดต้นทุเรียนเพิ่น8 ปีเด้อ อันหดจังไดพอ
เป็นหน่วยเดียวดิ15 นาทีโอ้ย เป็นหน่วยเดียวดิ8 นาทีเพราะว่ามันใส่สองหัว
8 นาทีใส่8 นาทีเท่านั้น
เท่านั้น
อุ้ย เบิ่งเด้อใบก็อุดมสมบูรณ์ ดีคัก ลักๆนี่ผู้ใดเป็นคนดูแลให้เพิ่นพอ
พอพอ
โอ้พอดูแลให้เพิ่น
เออตัวนี้ก็45เลย
อู้ต้นนี่45หน่วย
เออ
อู้ยมีแต่หน่วยบัก4
สองตัวนี้ 90
โลขึ้นพุ่นเนาะ
เออ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
อืม
พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งไกลๆ
เออ
หน่วยมัน พี่น้องเอ้ยข่อยคือสะอ่อนแท้ ข่อยมีดินภูเขาไฟข่อยคือบ่มีปัญญาเฮ็ดคือเพิ่น
ไป บอกเขาเจ้าแน่ขอบคอยหลายเฮือนแล้วว่าซั่น
<laughs> อย่าว่า อย่าเว้า
คอยหลายบ้านอยู่หลายว่าซั่น
บ่ต่างกันดอกนะกับผู้เว้านี่เนาะ โอ้ย อันจักรุ่นนี่พ่อ คือมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นำ
สองรุ่น
โอ้ บักทุเรียนสองรุ่นว่าซั่นต้นนี่สองรุ่นเนาะ
เออ เออ
พวกต้นพุ่นนั่น
มันมีน้อยๆนี่คือสองรุ่นนี่
โอ้
รุ่นที่สองแล้วมันน้อยๆ มันบ่ทันได้มา
มันสิพอตัดอันเดือนใดพ่อ
สิ้นเดือนนี่ก็ตัดได้แล้ว
โอ้ สิ้นเดือนนี่ก็นวลหน่อย
คันเฮาไอ้ป้ายยากลางเดือนก็พอตัดเด้อ
โอ้
ถ้าป้ายยามันสิพอตัดแล้ว
จ้า บาดนี้มันต่างกันจั่งใดกับบักทุเรียนอันทางภาคตะวันออก บักทุเรียนภูเขาไฟนี่
ของเฮามันเทิง มันได้เบิด เทิงหวาน เทิงหอม เทิงเหนียว มันสิได้เบิดอะนะของเฮา ส่วนมากผู้เฒ่ากินกับข้าว
บ่
เออ
กลิ่นก็บ่แฮง
บ่แฮง เข้าตู้เย็นบ่มีเหม็นตู้
มันนำบ่
หืม
เทิงมันเทิงกรอบ
เออ เทิงหวาน เทิงมัน เทิงกรอบ เทิงเหนียว โอ้ย
มันเกิดจากหยังพ่อ เกิดจากดินเฮาบ่
ดิน ดิน
อากาศเด้
อากาศก็แม่น แต่ว่าโคตรโซนเฮานี่สิมีอยู่ ของเฮาที่แซ่บกว่าหมู่คือมีขุนหาญกับศรีรัตน์
บ่ กันทรลักษ์เด้
กันทรลักษ์ก็แพ้เฮา
แม่นบ่
เออ
แม่นย่องของเจ้าของบ่
บ่ บ่
ลองแล้วบ่
ลองแล้ว
ผู้ใดการันตีเดี๋ยวนี้
กันทรลักษ์ก็ยังกระซ่างแพ้เฮา
<laughs>
แพ้เฮา
บ่แม่นย่องเจ้าของบ่
บ่ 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 บ่ได้ย่อง
แต่ก็ยังแซ่บกว่าจันทน์อยู่ กันทรลักษ์ก็ได้
แซ่บ ก็ยังแซ่บกว่าอยู่ แต่ว่าหั่น
เออ เออ
มันยังบ่ทันศรีรัตน์กับขุนหาญ
เออ
โซนนี้สิมีศรีรัตน์กับขุนหาญ
ดินภูเขาไฟ
โซนนี้สิเก่งกว่าหมู่คือสองนี่เก่งกว่าหมู่
แต่ว่าของบ้านโนนสมบูรณ์นี่ถูกจองเบิดแล้ว
ถูกจอง
สวนนี่จองหรือยัง
บ่จอง เพราะบ่ให้จอง
บ่
พี่น้องสิบ่ได้กิน
เฮ็ดจั่งใด๋ ตุกสิได้กินบ่หั่น
ได้กิน เพราะว่าพี่น้องสิบ่ได้กิน คันให้เขาจอง
บ่ ขอบคุณค่ะ
เพราะว่านี่เด้อย่างเขามาซื้อ เขาซื้อบ่ได้ เขาสิรู้สึกจั่งใด เขามาซื้อเขาบ่ได้กิน เอา
เอ้ย คือดีแท้เจ้านี่แหม
อยู่กว่าเมืองอุบล เอาอยากกิน
เออ
มาจั่งซี้บ่ได้กิน แม่นบ่ล่ะ มันก็เรียกตนเขาเจ้าตั๋วแล้ว เขาเจ้าก็อยาก ก็จะจั่งมาแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
เป็นหยังบัดนี้ ของเฮาก็มี เป็นหยังสิบ่ให้เขาเจ้ากินบ่ได้ ก็เพราะฉะนั้นว่าบ่ให้ผูกขาด
อ้าว พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาก็มาเลยเด้อ
เออ
บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลเสื่องข้าว อำเภอศรีรัตนะเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
จังหวัดศรีสะเกษ แหล่งภูเขาไฟของแท้
อืม
บ้านเฮามีหยังแน่นอกจากบักทุเรียน
ก็เงาะ
บักเงาะ
อยู่นี่มีเงาะ
เออ อยู่นี่มีเงาะ มีหลายอย่างอยู่เด้เนาะ
หลายอย่างอยู่แต่ว่าเชือดหลักๆอย่างนี้สิมีเงาะล่ะเงาะกับทุเรียนก็สิออกพอๆกันนี่
เงาะก็มีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อหลังสิพาไปเลาะสวนเงาะนำเพิ่น มีจักต้นบักทุเรียนอยู่นี่พอ
ทุเรียนอยู่นี่มันเป็นหน่วยอยู่นี่15 16ต้นนั่นนี่เป็นหน่วยอยู่บ่หลายเด้
โอ้บักทุเรียนบ่หลาย
เพราะว่า ทั้งหลายทั้งลุมหมดมันบ่ทันใหญ่บ่ทันเป็นหน่วย
โอ้ปลูกทยอยปลูกไปเรื่อยๆ
เอออยู่พุ่นประมาณ70ถึง80ต้นอยู่ ท่วมหัวหมดแล้วล่ะปีหน้าก็คือสิได้หน่วยทั้งนั้น
พุ่นน่ะ ป๊าดเศรษฐีเงินล้านตัวนี้ <laughs> อะบอกพี่บอกน้องเชิญชวนเพิ่นแหน่พ่อ
อ่ะมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซื้อ
<laughs>
บ่ได้ผูกขาดผู้ใดมาซื้อขายให้ผู้นั้นอยู่นี่ครับ ซิมก็ได้
แม่นอยู่ จ้า
ซิมก็ได้
อ่ะโอเค
แต่ว่าซิมหลายบ่ได้
อืมอืม